ยามหนาว ๆ จั่งซั้นน่ะบ่กินข้าวแล้วก็ชงนมมาอุ่นแหม จับนมแก้วนมอุ่น
ต้มน้ำมันละเดะ
อืม
หลังต้มน้ำมันโซโซอยู่น่ะ
ซดแกงหน่อไม้ก็มีแฮงแล้วเนาะ สี่โมงแลงอะ แล้ว แล้วแล้วน่ะ
โอ
อื้ม
สามโมงกว่านี่นะกินกับแม่ปุ๋ยปั้นนึงข้าวก็มีเหลืออยู่ปั้นนึงไข่ก็ลูกนึงกันที่กินนะต้มไข่ไว้สองลูกก็กินลูกนึงกับแกงเศร้าเนี่ยเมื่อแรงนี่ก็เลยบ่ได้จกออกไปกินแล้วก็กินแต่หน่อไม้กันกับเหลี่ยกับแม่ปุ๋ยก็เอาใส่ถ้วยไปเอาเจ้าแกงใส่ข้าวเบียร์ตีใหญ่ก็
อืม อืม
เออก็แกงใส่ข้าวเบียร์น้อยๆแล้วก็เผาเผาพริกไงสัตว์แล้วก็ลอกลอกตัดลงพังบักฟักแดใบไอ้ยอดชะอมแดวะ
อืม
บางนะ
โอ้ ข้าวเหนียวร้อน ๆ ตุ้ย แกงหน่อไม้ใหม่ ๆ ว้าย น้ำข้าวเบียร์หอม ๆ มาแซ่บแล้วเนาะ เครื่องครบ ผักครบบ้านเรา
เราไปแล้ววะไอ้นางกองอ่ะอิน
อาเดินทางวันที่ยี่สิบห้า
ตัว
วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยังบ่มาเทื่อ
ตูก็ลองแกงมึงจากน้อยเด้อจากหยุบเด้อแล้วตูก็เอาโยนใส่น้ำร้อนเลยจังบานเข้าใจบ่
อืม บ่ต้องห่วง มาก่อนเถอะ แต่ว่าผักมันบ่คือบ้านเราน้ำยะนางก็มีตู้แข็งอยู่
น้ำอุ่น ร้อนนะแล้วก็จะว่า ต้มได้มันก็บ่เปื่อยดอกบ่ลองมึงจากหม้อแกง
อืม อืม
อ้าวบ่ลองอีลูที่แม่ก็บ่เคยตากให้โตตากให้โตก็บ่เสียว่างั้นน่ะอันแต่ว่ารุ่นนี้แดดดีลูก
บ่เป็นหยังดอก เคยกินอยู่ เพราะว่าพี่นุชเพิ่นสั่งที่ส่งมาจากฮอลแลนด์เพิ่นตากมา เออ บ่มีเสีย
แต่มันบ่แนวเคียนนั่นน้อยเดี๋ยวแต่ว่ามันเป็นข้อกับแม่ก็ปาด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 ฟันลง
อืม แช่น้ำแล้วเขาก็อ่อนแล้ว ต้มแล้วเขาก็อ่อนแล้ว อืม อา
ลงเบิ่งมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็
มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วเพิ่นก็เดินทาง
เออ
อืม ยี่สิบห้า เดินทาง ยี่สิบหก ก็มาถึงนี่บ่ายสามแล้วมั้ง อืม
เออแม่มันก็หอบหลานมาได้กว่าแล้วเนาะ
อ๋อ นั่งเครื่องไปกับเพิ่น ไปกับ เอ่อ พี่อีกคนหนึ่ง พอดีช่วยกันหอบ
โอ
โอ้ แต่ไปเห็นส้นุกแล้วรุ่นเด็กน้อย
ก็สิบ่ไปเหาะ
ๆ ถ้าบ่เจ็บบ่ไข้แล้ว โอ๊ย เดินเข้าแต่อ่างน้ำกะละมัง คือน้อง น้องไอตอนน้อย ๆ จำได้บ่ เตาะแตะ ๆ นะ หายเผลอบ่ได้ไปอยู่แต่ในอ่างในส้วมนะ <laughs> ตอน สอง ขวบ สาม ขวบ เออ กำลังตาซัง
อ้าว อันนี้อันอันนี้จากจากปีอันล้านนะ
ปีกว่า เออ ก่อนน้องนายเดือนเดียว
โอ้
ขวบกว่า ๆ เอง
มันก็ยังบ่ได้หรอกว่าเตอตะได้หยัง
ย่างแล้วเก่งแล้ว เก่งแล้ว เตาะแตะแล้ว กำลังเก่งแล้ว อืม
เออ
ขวบ สามสี่ เดือน กำลังตาซังแล้ว เขาตัวใหญ่อยู่ อืม เห็นแล้วมีความสุข ลงอ่างกะละมัง โดดลงแต่น้ำ เล่นแต่น้ำเนี่ย โอ๊ย ไปบ้านเราร้อนเนาะ คนเกิดเมืองหนาว เออ คิดฮอดฝรั่งน้อยแต่ก่อนนะ ว้าย <chuckles> อืม น้อย ๆ เลี้ยงง่าย อยู่ใดก็อยู่ เออ แป๊บเดียวเดินหาน้ำ เปิดตู้เย็น จำได้บ่ เปิดตู้เย็นบ้านน้าเนียน ก ดูดทิ้ง ดูดทิ้ง ดูดทิ้งนะ กระปุกนมน้อย ๆ สมัยน้อยนะ เอ๊ย ใหญ่มาพัดยาก <chuckles>
เห็นน้องไอ้พองเลี้ยงตะกอนข้อคานอยู่หั่นเนาะมาหาพองนะ
อืม
เล่นกับเล่นกับพองดีจังดิน้องไอ้อะ
อือฮึ
เล่นดี แล้วก็เอาหนูรอแดเลี้ยงหนูอันอยู่ในไอ้วงฮั่นดีวงไอ้ปูนนะ
อืม อือฮึ
หนูรอแดไปยืนเฝ้าตายอยู่เนี้ย
คิดฮอดตอนน้อย ๆ ยังว่ามาเห็นลูกน้องพลอย เออ เข้าท่า ไอ้มิวก็ฝันจังอยากไปเมืองไทย โอ้ย เบิ่งกันไป
จะรู้จะเก็บจะกำแม่
อืม
รู้จะเก็บจะกำกาเดือนหนึงก็ซักไว้จากร้อยหนึ่งสาเดือนหนึงก็ซักไว้จากร้อยหนึ่งสา
อืม
เออ มีเท่าใดก็เที่ยวก็เล่นก็โอ้ยว่าบ่ได้หรอก
ปล่อยเขาอืม
โอ้ยบ่ไปละไปแล้วแต่เลี้ยงมันเถอะมันคิดจังไดก็จ้างมันเถอะบอกได้เขาก็บ่เอาหรอก
ไปได้เดี๋ยวก็เห็น ไปบ่ได้ก็แล้วไป <chuckles> นั่นน่ะเฮ้ย <chuckles>
บอกเขาบอกเขาหลายก็เขาบ่ฮอใส่ก็มันก็บ่ฮอใส่คือเก่าหั้นนะเว้าไปมันก็
อืม
คล้ายๆข้อบังคับมันบ่แล้วแต่มันอีคิดเอา แล้วแต่มันอีเซฟเอาลูกสองคนแล้วลูกเอ้ยอันเวลายามมีแฮงกินบ่รู้จะเก็บแล้วเวลายามป่วยขึ้นมา
อืม
เวลายามเฒ่าขึ้นมาเฮ็ดบ่ได้นะเอาเงินได้มันต้อง ใส่ก็ให้รู้จักเก็บสอนที่แม่สอนตัวนี้ตัวสอนลูกแด
โอ๊ย
บอกมันแด
โอ๊ย อย่าว่าบ่บอกอืม
ห้าสิบ นี่อันที่ว่าฟากตายโตนะ
โอ๊ย
ห้าสิบบาทก็ห้าสิบบาทยูโรก็ยังดี ข้อร้อยก็ยังดีให้ทุกเดือนทุกเดือนเข้าไว้จนกว่าโตอีมีอายุเท่าถ้าเกิดมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะให้อีซอยเหลียผัวสิอยู่นำจนตลอดบอ เป็นให้แล้วเขาก็เปิดหนีนะผู้ชายนะ
อืม อืม
บอกมันบอกมันทางดีเอาบ่เอาก็แล้วแต่เดี๋ยวมันอีคิดถึงเอง ถ้าเราบอกมันแล้วนะเออจังแม่ว่าอีหลีตัวเนาะ
บอกเบิดแล้ว บอกเบิดแล้วลูกบอกแล้ว
ไปอยู่ มื้อนี้เขาไปอำเภอกันเบิดน่ะเขาประกวดร้องเพลงผู้ใหญ่สมใจวงเขียนเขาที่ร้องเพลงมื้อนี้
อ่ะเห็นเยอะเออเขาดาวกันแน่นกไปกับผัวติเห็นแต่งตัวอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้เขาลงรูปในกลุ่มหมู่บ้านอืม
เออเขาไป เขาไปเบิด เขาไปมื้อนี้ บ่ายสามครึ่งสี่โมงเนี่ย เขาไปกันเบิดน่ะ
แต่บอกแม่ ว่าเออเป็นโสดอยู่มาอยู่บ้านกันอย่างสู่เอ้ยสู่ไปก็เอาแม่ไปนำแม่มานั่งเฝ้าบ้านผู้เดียวเห็นหยังว่างั้นแม่
โอ้ บ้าไหล มันไปบ่ได้คือ โอ้
อ้าว
ว่าไปทั่วไปให้นี่
บ่ ลองลองลองใจลูกได้ไหมเฮ้ยกูก็โสดแล้วเนี่ยบ่ได้ต้องเฝ้าไผแล้วมึงก็พากูไปม่วนได้แม่ก็ว่าจั่งซั้นแม่แล้วเขาสิว่าจั่งใด
ก็บ่ว่างซั่นเด้เดี๋ยวนี้ บ่แม่นอีไปแอวค่อยกลับตีกับอีวาอีกเด้บัดนี้ ไป ไปส่งกูก่อนแล้วค่อยกลับมาย่านแต่ว่างสิเด้มันยิ่งว่างสิอยู่
เออแอ่วบ่แอ่วก็เปิดหูเปิดตาก็ว่างว่าแย่เด้แม่เฮ้ย ฮ้องไปนำลูกได้แม่ อันหยังก็ว่าแต่กูบ่ไปบ่ไป ให้รู้จักเอิ้นนำเขาได้แม่ เออ ไปได้เท่าใดกูก็ไปเท่านั้นนะ อ่า หั้งเสีย มึงก็เอาใจกูได้แม่ หั้งซั้นแม่เฮ้ย <chuckles> อืม
ไอ้ไอ้โปมันก็จอดรถเอาอีหนังดมเนาะมื้อนี้ละแม่แผล ไปไหนเปิดประตู ไปไหมล่ะเข้าดาวก็ โอ้ไป
<laughs>
เออเขาไปของเขาทุกปีนะนะ
อย่าม่วนนะ
เรา
หน้านี้หน้าหนาวค่ะ
แม่บักดอย
อืม
แม่บักดอยนี่มันก็หอบลูกหอบหลานไปเบิด
กินเหล้าตากลมหนาว ที่ว่าใน ในบ้านก็หนาวพอแฮงแล้วยังขึ้นไปหนาวกลางลานอำเภออีกว่าติ <laughs> ไป
เออมื้อนี้ก็ถ้าฟังผู้ใหญ่เขียนผู้ใหญ่ สไอ้สมชายวงเขียนร้องเพลงเถอะมื้อนี้
เออ เห็นลูกเพิ่นสนุกสุขสนานอยู่ เห็นอยู่ในกลุ่มเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็ออกมา ก็ยังว่าอยู่ฝาบ้านที่หยังก็เอา
เออ
มึงไปได้กูก็สิไปนำหั้นนะ กูเหนื่อยมื้อใดมึงก็ต้องพากูกลับหั้นนะ ก็ว่าจั่งซั้นแหมกับลูกนะ <laughs> มันอีกล้าปฏิเสธบ่
แม่บ่ว่า
อันนี้ยังบ่ลองเลยเนาะ เอ้ย มีแต่กูบ่ไป กูบ่ไป <chuckles>
ยันไปยากไปยุ่งทุ่มน้ำหมากน้ำลายทุ่มโอ้ยหนาวขึ้นมาแล้วก็
อืม
ใจให้ขึ้นมาดังไหลเข้าอีหยังเข้าก็ โอ้ยใจเอ้ยพาไปส่งแม่เถอะบุตรเธอก็ที่ว่า
เปิดตาหน่อยหนึ่งก็ยังดีเนาะ อืม
พอมันลำบากเขาให้เขาไปกันเธอมีความสุขแม่บ่ก็ทนหนาวบ่ได้คือเก่า
อืม
เดี๋ยวเกิดเขา แม่เกิดเขาอันอันอย่างก็ จุดถูจุดอย่างเข้าอีตกอกตกใจเพราะว่าแม่รู้เหตุการณ์แม่
จุดแล้วติยังบ่ทันถึงปีใหม่อะ โอ้โฮ ฉลองกันก่อนเป็นสิบมื้อสิบวันนะนี่ บ่ตะลอน ๆ กันอยู่นี่บ่ <chuckles> กว่าสิปีใหม่พี่ไทยเมาตลอดว่าติ <chuckles>
ก็บ่รู้อ่ะเขาก็หาก็ออกไป
เขาฉลองคริสต์มาสเขาก็ฉลองกันแค่วันเดียว เมืองนอกอะเขาฉลองวันที่สามเอ็ด
อันนี้ ก่อนนะ
ก็แค่วันเดียว เมืองไทยสตาร์ตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เคานต์ดาวน์ ว้าย <chuckles>
โอ้ ยกันเนี่ยเว้าหลายอันมันมันปีใหม่ก็ฉลองกองไฟกับชูมือน่ะบ้านอีหมี่พวก
เอ้ย เมืองไทยฉลองได้ซุมื้อนะ วันไหน ๆ พี่ไทยก็เมา ประมาณนั้นเลยนะ <laughs> ม่วนกึบ เออ
สัญชาติ สัญชาติของเขาแล้ว
อีทุกข์หรือสุขขอให้ได้กินเหล้าซะก่อนว่าติ ทางเมืองไทยเราอะ <laughs> สิลำบากหรือหยังว่าติ
วันนี้ขอให้
ขอให้ได้กินเหล้าซะก่อน เรื่องอื่นว่ากันว่าติ <chuckles> จิบจ่อยว่าติ
ขอให้วันนี้คุณมีความสุขพรุ่งนี้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะทำงานได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่เขาจะบ่คิดอย่างนั้นหรือวันนี้ขอให้คุณ
เออ <chuckles> ทรงสิเป็นซั้งซั้นน่ะ แต่ก็ว่าลุกเฮ็ดงานกันได้กันทุกเช้าเดะล่ะ เอาแท้ ๆ คนบ้านเรากินเหล้าเก่งเฮ็ดงานเก่ง
ก็เฮ็ดได้ก่อน